สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเวทีเฮา มาฮอดมาถึงกระโดดเติบแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหัวตัดลง
สบายดี
ยังเฮ็ดอีหยัง
หันเวทีห้องหันไปตะเวนตก ก็เลยทำพิธีขอเพิ่น ขอบอกกล่าว ภูมิผามเวทีเฮาเพราะมันหันมันหันหน้าตรงสินะ ก็แก้เคล็ดเอา มันก็จำเป็นเนาะพื้นที่มันนั่น มันเอียงมันหลบมันหลบบ่ได้แต่ว่าก็พยายามบิดบิดออกนี่จักหน่อยล่ะ บิดออกจากที่ตะเวนตกก็สิตกพุ่นแล้ววะเนาะ ก็ได้เอียงเอียงออกจักหน่อยหนึง พี่น้องมาหลายงานฟรีมื้อนี้ งานฟรีคนก็สิอาญะอยู่แต่แม่นบ่
โอ้ยจักอาหยาบ่หยาพุ่นน่ะเพิ่นขี่ มาปูสาดเด้อ
แต่ว่าเพิ่นก็จัดระเบียบดีอยู่เพิ่นให้ร้านค้าร้านขายติดหัวมาเด้อ สองฝั่ง
อิหยังทางนั้นคือแตกแซวๆแท้คือจังมีแต่วัยรุ่นแต่มัน
อืมฉันก็สิไป ฉันฉันก็สิไปให้น้ำก่อน
มีแต่วัยรุ่นแต่มาส่งน้ำส่งกับข้าว มีแต่วัยสรุ่นพี่น้อง มาส่งกับข้าวกับน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกแล้วดอกเอาแล้วก็ประมาณไหนสนะ เพราะว่าตุ๊กข่อยกับตัน
คุณแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะป๊าดก็มีแต่วัยสรุ่นมา
มีแต่ไว้
ส่งกับข้าวกับน้ำ
เร็วๆอย่าไปถามมันผู้ชายน่ะ
ไว้อย่างไว้สรุ่นคัก
ป๊
ถาหัวมันห
หลาย
าด
ยังผู้ชาย
นี่เห็นบ่อีแม่ว่าท่าแม่มันยังผู้ชาย
อื ม มันบ่ได้ดังใจเฮาผู้ชายน่ะ
เดี๋ยวสิเป่าหน้ามาอีกค่ะ
เออซ่าบ่แม่
ฮะ
น้ำยัง
ยิ่งไปใส่เหมือด
ผู้หญิงน่ะเฮ็ดหยังอยู่หั่นล่ะ
อัน
ผู้ชายซุมนี้เลยได้มาจ้า
น้ำน่ะเพิ่นสั่ง
ซ้ายเลยเลยมา
สามสิบยังอีกอยู่
ยังอีกอยู่น้ำน่ะเพราะว่า
น้ำจะขัง
เขาเขาเอาอันมันตั้งอยู่
เออเพิ่นเทเป็นจูไว้แล้วเฮา
เอ
เป็นส่วนอยู่
เอามาหมดแล้วเด้นั่นน่ะ
อ
อืม
โอ้ยยังแม่นอยู่หั่นแม่นเบิด
มัน
แม่นเบิดหั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
แมน
ไปไปวัยรุ่นแม่
ไปไปไปยังอีกรอบนึง
ไม่รุ่นคักนะ
คักรุ่นแน่ไปความบ่เพิ่นเทน่ะ
ว่าได้ย่างดอกแม่เอาขี่รถดอก
บ่หยังแมวไว้นี่ล่ะจังเทคเดียวเดี๋ยวบ่เสียดอก
จาก ก็ครบสาม
เสียดอก บ่เอากองไว้นี่ก็ดีมันจังรักษาง่ายมันจังหนักมันจังนับง่าย
มันสิได้เอามามันเดี๋ยวนี้รถเพราะว่ารถรถมันลงนี่มึงเดี๋ยวมันแล่นมาน้ำพี่บ่ได้ดิเดี๋ยว
ไปเอามารถแม่มันเปิดทางตลอดอยู่ดอกครับเนี่ยไปเอามารถ
แม่นแม่น
นี่เข้าเส้นนี้เด้อเข้าเส้นนี้มานี่ละ พอรถลำโพงจ้าจ้า
มามานี่ล่ะ
ต้องหัวมัน
เราจะแม่นโพดค้นปู่ศาสตร์แล้วบัดค่าเพิ่นเอา
เหยียบขี้กัน
อันเหยียบกัน
เหยียบขี้งัวขี้ควายไปใส่รถน่ะ
นั่นมากัน อุ้ย
ไป
โพดเหลือ
ไป
เอามาอีกรอบนี้ก็เบิดดอก
ถ้าเบิ่งเจ้าภาพเพิ่น เจ้าภาพเพิ่นเอาตีนอันนั่นไว้พุ่นน่ะ
ป้าสุดยอดเลยคุณแม่
เพิ่นสิให้หมู่ไปนั่ง
เอออันเจ้าภาพจองคนว่าอันอันอันเอา
เออเจ้าภาพจองไว้ซะเนี้ย
เชือกฟาง
หน้าเบื้องหน้า
เจ้าภาพมีแต่ผู้ชายล้วนๆบ่มีแม่หญิง <laughs> มาส่งมาส่งแนวอยู่แนวกินดันหมอลำ
จ้า
มีแต่วัยรุ่น
เอ้ยหิวเขาวแวะคุยอยู่หันล่ะ
เอาเพิ่นไป
หาแนวกิน
ร้องเพลงยกมือขึ้นบายบายติ
มีเนี่ยกินกับหมูหอยศอกมา
<laughs>
เราบ่ได้ลองนี่พ่อเรายืนอยู่ผีจะโดนหรอก
เอาแล้วก็ว่าเราสิไปยกมือขึ้นบายบายน้ำเขา
อ๋อบ่แม่นเรายืน
เขาไหว้บายบายเขาให้ยกแตะมือบ่ เออ ไปแล้ว มีแต่เจ้าภาพ มีเจ้าภาพ ผู้หญิงพี่น้องไปรุ่น เพิ่นมาส่งกับข้าว เพิ่นจะมันดีให้ จวดจาดจวดจาดแล้วพี่น้องเพิ่นกัน นี่ข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ ได้หยังกินละพ่อ
โอ้ย ใช่ยังใช่ละที่ตะปอย
แม่นุ่ยว่ามาเถินหิวข้าวเพิ่นว่า ได้หยังมากินบ่นะ ได้แตาบักม่วง <laughs> พ่อแหลมได้แตาบักม่วง ได้แตาบักม่วงดิบแม่นุ่ยเอ้ย <laughs> พี่น้อง ไปเที่ยวคือเฮ็ดแบบนี้มื้อนี้ <laughs> ไอ้โจ้เวทีหมู่เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้มื้อนี้ <laughs> คือกลางทางหน้าไปหาทางหลัง <laughs> วันนี้งานฟรีเด้อพี่น้องวันนี้งานฟรีมื้อนี้งานฟรี วันนี้ไม่ได้เสียตังค์ มาปูสาดหลายแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาปูสาดหลายแล้ว <laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เครื่องปั่นหัวตะมาพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง